แปรเปลี่ยนแปลงแปลงไป
ครับผมนี่นะครับศิลปิน พ่อทั้งสอง ของ
ตราบอาสันฉันยา
ลุงลองไร่สอยยสูงนี้ก็ อ่า
และเสียงเพลง
ฝันไป
เอาเสียงเพลง
จูบแดน
มอบ
นะครับ
ฟ้า
ให้กับ
ไหลฟังรอย
ของ
ทำบุญ
หลัก
อุปโภค
สัก
ไล่
ไทย
รอบหนึ่ง
ฝ
ลูกทุ่งมา
นะครับ
ากเธอ
ให้กับ พี่น้องพ่อค้าแม่ขายได้รับฟังกัน
อายุวนะสุขังพระครับเฮียครับ ขอเฮียจงโชคดีตลอดปีตลอดไปครับ
นะครับ แล้วก็ขอให้ทั้งสองท่านได้มีอายุ สุขภละสารสมบัติ
กับผู้สูงวัยครับนะฮะทำบุญกับผู้สูงวัย
ประการ นะครับ
ขอบคุณนะครับ สิ้นแสง สิ้นสีกะโหลกแดงแฟนแทงใจเรา สายันเมืองเอาลงลางสลางสลาว
ฟังเพลงแล้วเป็นไงบ้าง
เพื่อเขา
ฟังเพลงแล้วเป็นไงบ้าง
เผาใจ
ทำรถเข็นมาให้พ่อเนี่ย
ฟ้าแดง ฟ้าแดงพันแปรเปลี่ยนแปลงแปลงไป ตราบอาการฉันยา
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ
ฝันไป จูบแดนฟ้าไหลฟังรอยหลักไล่
ผู้ ซื้อ อุปโภคบริโภคสินค้าตลาดนัดโนนทองวันนี้เป็นอีกทีหนึ่งเนาะที่ลุงลองไร่สอยยังสูงได้พาท่านมาเที่ยวชมตลาดนัด
ว่า
ชุมชนวัดโนนทองของเรานะครับดูนะครับนี่ นะครับโอ้โห ผู้อุปโภคบริโภคลูกค้านะครับมาจับจ่ายซื้อของกันตลาดนัดชุมชนวัดโนนทองอย่างหนาแน่นเลยนะครับนะครับนี่ครับดูพื้นที่ตรงนี้ครับที่ลุงลองได้ ตั้งร้านค้าแผงขายผลไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นส้มโอน้อยนาเพชรปักช่องน้อยนาหนังน้อยนาฝ้ายฝรั่งนะครับมะพร้าวน้ำหอม แก้วมังกร แล้วก็ผลไม้หลายๆอย่างครับนี่ครับก็มาเป็นของลุงนะครับนี่เป็น ไส้กรอกฮอทดอกนะครับ ก็ไก่ทอดอย่างอร่อยนะครับนี่ก็ไก่โอ่งนะครับราคาถูกมากนะครับ ก็ผัดสดนะครับร้านค้านะครับมีมาก สองร้อยกว่าร้านนะครับ เยอะมากเลยนะครับวันนี้นะครับ แล้วแต่นัดนะครับ ทุกวันที่ยี่สิบนะครับของทุกเดือนนะครับทุกวันที่สิบของเดือนและก็วันที่สี่ถ้าตรงกับวันเสาร์นะครับก็เริ่มเป็นวันอาทิตย์วันที่ห้าหรือเป็นวันที่หกแล้วแต่นะครับแต่ว่าวันที่ยี่สิบนี่ตายตัวนะครับตอนแล้วก็ขอเชิญผู้บริโภคบริโภคทุกท่านนะครับมาเลือกสินค้ากันนะครับที่ตลาดนัดชุมชนวัดโนนทองนะครับนี่ก็ ยัง จับจ่าย ซื้อของกันนะครับได้รับเงินเดือน นะครับจาก ห้างร้านจากโรงงานนะครับก็มาจับจ่ายใช้สอยกันเพื่อเอาไปใช้จ่ายในครอบครัวของเรานะครับของกินของใช้มีมากมายนะครับนี่ครับนี่ก็
ก็กรรมกรอ่ะ
เนาะ ฟาง ก็ส้มตำชายแซ่บ ครับหลากหลายมากมายเลยทีเดียวนี่ก็ปลาเผา นะครับปลาเผา นี่ก็ โอ้ผัดไทยนี่ก็อร่อยมากกล่องละยี่สิบบาทเองนะครับยี่สิบบาทเองโอ้โห นี่ลูกค้ามากมายเลยนะครับ ครับ นี่ครับข้าวมันไก่อร่อยมากเลยครับเจ้านี้นะครับฝีมือนะครับนี่ก็หมูสดไก่สด แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ปลาเค็มปลาดุกปลาแดดเดียวแล้วนี่นี่ไฮไลท์นี่สำคัญเลยนะครับ นี่ปลาดุก ย่าง ตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัวละห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทเท่านั้นเองตัวยังใหญ่เลยนะครับหอมน้ำจิ้มนี่สุดยอดเลยวันนั้นฝากไปอร่อยมากเลย นี่นะครับก็อย่าลืมนะครับมาซื้อจ่าย ใช้สอยกันนะครับ อาหารการกินมีมากมายนะครับนมเพื่อสุขภาพของเรานะครับแล้วนี่นะครับของกิฟต์ช็อป ครับเราผ้าเช็ดตู้นะครับ มากมายเลยดีกว่านะครับเอากระดาษเช็ดชู่ นะครับ เอาสี่สิบบาท กล่องเท่าไหร่เอ่ยเอาสี่สิบบาท นี่ใช้สนาประโยชน์นะครับ สี่สิบบาทได้สี่กล่องกล่องละสิบบาทเองถูกมากเลยนะครับนี่ครับใช้ได้ทั้งครอบครัวแต่จะเช็ดมือเช็ดหน้าเช็ดปาก เช็ดเครื่องใช้ในครัวเรือนก็เชิญตามสบายเลยนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับมาเลือกซื้อสินค้าที่ตลาดนัดชุมชนวัดโนนทอนกันได้นะครับทุกวันที่ยี่สิบและวันที่สี่ครับเกิดหากมาตรงกับวันเสาร์ก็เลื่อนไปนะครับฉะนั้นแล้วก็ขอกลับมาเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับนี่ร้านของเล่นของลุงใจดีนะครับ นะครับนี่ก็มาถึงร้านลุงลองและไร่ ส.ยางสูงตลาดนัดก็จะย้ายมาอยู่มุมนี้นะครับ มาอยู่นี้ร้านลุงลองไร่ ส.ยางสูงนะครับอีกทีนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ